วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยทำงานเพื่อเฝ้ารอวันวันหนึ่งครับ วันเกษียณอายุ เราถูกสอนมาแบบนี้ครับว่ามนุษย์เราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสามช่วง คือช่วงวัยเรียน ช่วงวัยทำงาน ช่วงวัยเกษียณ นี่คือความจริงของมนุษย์เราถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าช่วงวัยเกษียณเป็นเรื่องโกหกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรา คุณทราบไหมว่าคำว่าเกษียณอายุเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นบนโลกมาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีก่อนเท่านั้น ก่อนหน้านี้ สองแสน ปี มนุษย์เราไม่เคยมีวันเกษียณเลย ถูกต้องแล้วครับคุณฟังไม่ผิด มนุษย์เราไม่เคยมีวันเกษียณเลย จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งแปดแปดเก้า ที่ประเทศเยอรมันครับเขากำหนดว่าให้คนเยอรมันเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ หกสิบห้า ปี แต่คุณทราบไหมครับว่าขณะนั้นเนี่ยมนุษย์เรามีอายุขัยเฉลี่ยเพียงแค่ หกสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ความหมายคือเขาต้องการจะให้คุณพักแค่ สอง ปีก่อนที่คุณจะตายจากโลกนี้ไป ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับทำให้เราสามารถอยู่ได้นานขึ้น แต่น่าแปลกที่เรากลับกำหนดวัยเกษียณเนี่ยให้มันสั้นลงกว่าเดิม บางคนเริ่มที่ ห้าสิบห้า บางคนหนักกว่านั้นเริ่มที่ ห้าสิบ ซะด้วยซ้ำมีงานวิจัยงานหนึ่งครับจากจิตแพทย์ชาวอเมริกันครับเขาสงสัยว่ามันมีกี่คนกันแน่ครับที่พออายุเกิน หกสิบห้า ไปแล้วเนี่ยเขายังทำงานกันอยู่ เขาก็เลยไปเก็บสถิติครับและเขาพบว่าตอนปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ เนี่ยมีคนมากถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังทำงานอยู่หลังจากที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีไปแล้วครับหลังจากที่คำว่าการเกษียณถูกเผยแพร่และเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นทำให้ตัวเลขจาก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นลดเหลือเพียงแค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย และในปี สองพัน ด้วยเวลาเพียง หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น ตัวเลขจาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ความหมายคือคนเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังทำงานอยู่หลังจากที่เขาอายุเกิน หกสิบห้า ปี สถิติจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัย Oregon State บอกไว้ว่ายิ่งคนเกษียณอายุไวเท่าไหร่ คุณยิ่งตายไวเท่านั้นคำถามคือถ้าเราอยากมีชีวิตที่ยืนยาวเราต้องทำยังไง คุณทราบไหมครับว่าชาวโอกินาวามีอายุขัยเฉลี่ยยืนยาวที่สุดในโลก อะไรคือความแตกต่างระหว่างชาวโอกินาวาและคนทั่วๆไป ที่นั่นไม่มีคำว่าการเกษียณอายุ คุณไม่สามารถหาคำตรงๆที่แปลว่าการเกษียณได้ ตรงกันข้ามครับ เขามีคำว่าอิคิไกหรือที่แปลว่าเหตุผลที่คุณตื่นมาตอนเช้า นี่ต่างหากที่สร้างความแตกต่าง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถมีชีวิตยืนยาวที่สุดในโลก ถ้าคุณไปที่นั่นเนี่ยคุณจะพบคุณปู่วัย หนึ่งร้อยสอง ปี ที่ยังสอนคาราเต้อยู่ในทุกๆวัน เขาบอกว่าอิคิไกของเขาเนี่ยคือการถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้นี้ไปยังรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลนถ้าคุณไปที่นั่น คุณจะพบชาวประมงวัย หนึ่งร้อย ปี ที่ยังคงออกหาปลาอยู่ เขาบอกว่าอิคิไกของเขานั้นคือการได้หาปลาดีๆมาให้ครอบครัวและคนในหมู่บ้านทาน สรุปแล้วคุณควรจะเฝ้ารอวันเกษียณ หรือว่าคุณควรจะมีอิคิไกตั้งแต่วันนี้ คุณอยากเลือกชีวิตที่รอวันเกษียณ หรือชีวิตที่มีความหมายในทุกๆวัน คุณเลือกเองครับ